บอกใจว่ายังไหวไม่หมดกำลังใจหรอกนะก็ใจมันสู้สนอก
สวัสดีค่ะครู
แก้วตา เป็นยังไงบ้าง รักษาไปถึงขั้นไหนแล้ว
หนูเริ่มเฮ็ดคีโมแล้วค่ะ แต่หมอบอกว่าต้องรอให้โรคสงบก่อน ถึงสิเริ่มปลูกถ่ายไขกระดูกได้ แต่เรื่องหนูเอาไว้ก่อนเถอะค่ะ ตอนนี้ครูโศกอยู่ไสคะ เป็นหยังหนูเบิ่งไลฟ์สดบ่เห็นครูโศกในสนามเลย
ครูมีเรื่องส่วนตัวจะต้องทำนะ ก็เลยไม่ได้อยู่สนาม
อีหลีติคะ
แล้วแก้วตาดูไลฟ์สด สกอร์เป็นยังไงบ้าง
เฮาเพิ่งเสียเซตแรกไปค่ะ 25-22 เป็นหยังหนูต้องมาป่วยตอนนี้นำ ในขณะที่หมู่กำลังสู้เพื่อโรงเรียนอยู่ หนูเป็นกัปตันทีมแท้ๆ แต่ทำได้แค่นั่งเบิง หนูอยากไปอยู่ตรงนั้นอีหลีค่ะครูโศก
แก้วตา แก้วตาอย่าโทษตัวเองเลยนะ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของแก้วตาตอนนี้คือรักษาตัวเองให้หาย แก้วตาจะได้แข็งแรงไปช่วยเพื่อนๆไง
และทำมือที่หนูแข็งแรงแล้ว แต่หมู่ตกรอบไปแล้ว มันสิมีประโยชน์อีหยังล่ะคะครูโศก
ทั้งๆที่ในระเบียบมีการปรับให้เรียกว่าผู้อำนวยการ ทำไมทุกคนถึงเรียกครูว่าครูใหญ่ล่ะครับ
ตำแหน่งอะไรมันก็ไม่สำคัญเท่ากับคำว่าครูที่นำหน้าชื่อผมหรอก
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้
ครูจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นหรอก ครูขอไปทำหน้าที่ของครูก่อนนะ จอดรถหนะครับ พี่ครับ ไปส่งผมโรงเรียนดาวเด่นวิทยาได้ไหมครับ
น้องสิไปเบิ้งเขาแข่งมันบ่
ใช่ครับ
เอายังสั้นขึ้นมาเลยขึ้นมาโลดมา
ครับขอบคุณครับ
เขาสิแข่งแล้วเร็วเร็ว โอ้โห
แล้ว
แม่ขอเวลานอกไปแล้วยังแก้ว่าสำเร็จเลย
แม่ครับ
เบิ่งต่อไปครับผม
ลูกตบยักษ์
ลูกตบดาวหาง
ลูกตบพยัคฆ์คำราม
ทีมบ้านโคกปังนี่โดนถิ่มห้างในช่วงท้ายเซตครับพี่น้องครับเป็น 24-20 โอ้แต่ว่าแต่ทีมพยัคฆ์การชนะนะครับผมก็จะสามารถเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้กับทีมดาวเด่นวิทยาทันทีครับ
เร็วเร็วเร็วมานี่ก่อน
มาแล้วเด็กๆ
โอ้ย ลูกตบพยับข้างล่างลูกตบแห้งตบหนักเบิ้งแขนแดงแขนสั่นไปเบิดเราเนี่ย
กัปตันทีมฝั่งนู้นวนมาอยู่ตำแหน่งหัวเสาแล้วอีกด้วย ปิดเกมด้วยลูกนั้นอีกแน่เลย
นี่เราต้องตกรอบจริงๆเหรอคะ
อย่าร้องไห้ต่อหน้าเด็ก เดี๋ยวเด็กเสียกำลังใจหมด